สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับดาวพฤหัสย้ายราศีนะครับ19เมษายน2566ไปจนถึงวันที่30เมษายน2567นะครับตามที่หลายคนหลายท่านนะครับทราบกันดีเนาะนะครับหลายคนเนี่ยติดตามคลิปของผมก็จะทราบดีว่าดาวพฤหัสเนี่ยจัดเป็นดาวใหญ่หนึ่งในดาวตรีเทพนะครับที่มีอิทธิพลต่อดวงชะตามนุษย์เราเป็นอย่างมากนะครับซึ่งดาวดวงแรกนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือดาวพระเสาร์นะครับตั้งแต่วันที่1มีนาคมที่ผ่านมานะครับตรงนั้นผมก็ได้ทำ EP พิเศษให้กับคุณผู้ฟังไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมรับฟังก็ไปติดตามรับฟังย้อนหลังได้นะครับส่วนดาวตรีเทพดวงที่2นะครับที่จะตามมากันติดๆเนี่ยนะครับในช่วงของวันที่19เมษายนก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งจัดเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะครับทำหน้าที่เรื่องการเปิดประตูบุญนะครับส่งผลเกี่ยวกับความสำเร็จโดยตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นดาวที่ใครได้หลายคนเนี่ยนะครับรอคอยมานานเหลือเกินนะครับเพราะว่าการโคจรของเขาครั้งนี้จะย้ายมาได้ตำแหน่งมาตรฐานที่เรียกว่าราชาโชคนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจาะลึกกันใน EP นี้นะครับว่าดาวพฤหัสโคจรโยกย้ายครั้งนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดนะครับตามจังหวะจะโคนการโคจรของดวงดาวว่าช่วงไหนดาวพฤหัสเสิร์ชนะครับก็คือเดินเร็วบ้างนะครับเหมาะแก่การทำอะไรไม่เหมาะแก่การทำอะไรนะครับนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการมนองศาการพักองศานะครับก็จะมาพูดคุยกันใน EP นี้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนดาวตรีเทพดวงที่3นั้นก็คือดาวพระราหูนะครับเดี๋ยวจะมีการโคจรโยกย้ายในช่วงของปลายปีนะครับช่วงของเดือนตุลาคมนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยรอคอยติดตามกันไปแล้วกันเพราะฉะนั้นปีนี้ถือว่าเป็นจุดแห่งการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของชาว12ราศีโดยตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้น EP นี้เป็น EP ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากและในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายนะครับคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดสนใจบูชาหินมงคลแก้วไหมทองนะครับเป็นหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับมีลักษณะเป็นสีใสข้างในเนี่ยนะครับจะคล้ายเส้นผมที่มีสีทองอยู่ข้างในนะครับคนโบราณเขาเรียกว่าแก้วไหมทองนะครับหรือหลายคนอาจจะคุ้นชื่อในเรื่องของแก้วโป่งขามนั่นเองนะครับตามความเชื่อโบราณเนี่ยนะครับผู้ที่ครอบครองเนี่ยมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับป้องกันภัยอันตรายสร้างความสมดุลนะครับความมั่นคงให้กับร่างกายและจิตใจนะครับเชื่อว่าเป็นหินมงคลที่จะช่วยบำบัดร่างกายและจิตใจของเรานะครับทำให้จิตใจเยือกเย็นสุขุมนะครับสามารถคลายเครียดได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือพุทธคุณเด่นๆนะครับโบราณเขาเชื่อว่าแก้วโป่งขามเนี่ยนะครับหรือว่าแก้วไหมทองเนี่ยจะมีจิตวิญญาณของเทพพรหมเทวดาท่านอาศัยอยู่นะครับซึ่งลองจากเหล็กไหลเลยนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อของโบราณท่านเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจบูชานะครับหินมงคลเสริมดวงมีลักษณะสวยงามเป็นจี้ห้อยคอนะครับเป็นงานจิวเวลรี่สั่งทำพิเศษก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ละกันอันนี้ก็ขอฝากคุณผู้ฟังไว้ด้วยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับชาวราศีเมษเนี่ยเป็นลัคนาราศีที่ดวงดีดวงเฮงอันดับต้นๆเลยนะครับเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวแห่งความสำเร็จนะครับเป็นเจ้าเรือนภพสุภะและเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาความรู้ความสามารถนะครับและทั้งนี้นะครับดาวพฤหัสในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวที่เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะครับเป็นประธานบุญทำหน้าที่เรื่องการเปิดประตูบุญนะครับส่งผลด้านความสำเร็จด้านบุญกุศลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดาวแห่งความสำเร็จดาวบุญกุศลมาทับตัวของชาวราศีเมษนะครับจากนี้เป็นต้นไปดวงชะตาท่านเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นที่เฮงขึ้นปังขึ้นนะครับนอกจากนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าก็จะให้การสนับสนุนชาวราศีเมษนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะหนุนหลังคุณเต็มที่ละนะครับจะมีเจ้านายจะมีผู้บังคับบัญชาที่ดีเข้ามาเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตชาวราศีเมษนะครับจากเดิมทีที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไม่อุปถัมภ์เราเลยไม่เอ็นดูเราเลยนะครับไม่สนับสนุนเราเลยแถมมีปัญหากันด้วยโดยเฉพาะเรื่องของทัศนคติความคิดเห็นที่ผ่านมาไม่ค่อยตรงไม่ค่อยลงรอยกันจากนี้ไปจะเห็นคุณค่าในตัวเราและสนับสนุนเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษนะครับอันดับแรกเรื่องแรกก่อนเรามาคุยกันเรื่องของภพสุภะนะครับสุภะมาทับตัวเนี่ยสุภะหมายถึงชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จนะครับชาวราศีเมษนะครับตั้งแต่ในช่วงของวันที่19เมษายน2566ไปจนถึง30เมษายนปี2567 1ปีเต็มโดยประมาณนะครับทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรเนี่ยนะครับในเรื่องของงานเรื่องของเงินเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ที่จะมีความสำเร็จเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับและนอกจากนี้ก็จะมีโอกาสดีเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงนะครับโดยเฉพาะใครที่ทำงานด้านวิชาการนะครับงานเกี่ยวกับสื่อต่างๆก็มีโอกาสจะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักนะครับในแวดวงของการทำงานของท่านเองก็ตามเนี่ยนะครับถือว่าเป็นปีทองเลยที่ดวงชะตาท่านจะรุ่งพุ่งแรงนะครับเพราะว่าในช่วง 8-9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยดาวมฤตยูนะครับมาทับดวงชะตาของท่านนะครับจึงเป็นปีที่ไม่ดีของท่านนะครับในตลอดชีวิตของท่านถือว่าในช่วง 8-9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหนักสุดละนะครับแต่ว่าจากนี้ไปดาวมฤตยูดาวแห่งเพศภัยได้มีการเดินโคจรออกจากชาวราศีเมษไปแล้วนะครับอีกประมาณ108 ปีถึงจะกลับมาอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษจากนี้ไปไม่ต้องกลัวเกี่ยวกับเรื่องของความหนักเรื่องของเพศภัยสิ่งไม่ดีต่างๆจะไม่กลับมาเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษอีกแล้วนะครับและที่สำคัญดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งความสำเร็จนะครับมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของชีวิตใหม่ของท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษทำดีๆนะครับมีโอกาสจะร่ำรวยสำเร็จสมหวังในเรื่องของการงานการเงินทำไมถึงบอกอย่างนั้นนะครับเพราะว่านอกจากดาวพฤหัสแล้วเนี่ยนะครับดาวตรีเทพอีก2ดวงที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือดาวพระราหูก่อนนะครับดาวพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะนะครับลาภะมาทับตัวนะครับได้ตำแหน่งมาตรฐานที่เรียกว่าเทวีโชคนะครับดาวพฤหัสได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคราชากับเทวีมาอยู่ด้วยกันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันก็คือความเหมาะสมมันคือการเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับชาวราศีเมษนะครับมีโอกาสจะมี ความสำเร็จนะครับมีชื่อเสียงโดดเด่นในเรื่องของการงานการเงินเข้ามาแบบพร้อมๆกันโดยเฉพาะ58เนี่ยมันเป็นคู่เทคนิคคู่พลิกแพลงนะครับคุณจะทำงานโดยการใช้สมองความคิดนะครับมากกว่าการออกแรงนะครับโดยผ่านการคิดวิเคราะห์ของท่านนี่แหละจะสามารถนำพามาซึ่งความสำเร็จด้านการเงินเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะนะครับลาภะหมายถึงโชคลาภการเงินเงินพิเศษนะครับดาวพระราหูเนี่ยจะอยู่ยาวไปจนถึงประมาณเดือนตุลาคมเลยเพราะฉะนั้นจากนี้ไปจนถึงตุลาคมถือว่าเป็นโอกาสทองนะครับเป็นช่วงจังหวะทองที่ชาวราศีเมษจะกอบโกยเรื่องของผลประโยชน์ด้านการเงินได้ค่อนข้างเยอะนะครับและนอกจากนี้นะครับก็จะมีดาวพระเสาร์นะครับซึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยได้มีการโคจรตั้งแต่ในช่วงของวันที่1มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพกรรมมาที่แปลว่าการงานหลักได้โคจรมาทับเรือนลาภะนะครับซึ่งลาภะหมายถึงโชคลาภการเงินเงินพิเศษและดาวพระเสาร์จะอยู่ยาวไปอีกประมาณ2ปีครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานชาวราศีเมษจะมีโอกาสมีช่องทางในการทำเงินการหารายได้นะครับหรือว่าใครที่ประกอบธุรกิจการงานอยู่แล้วในตลอด2ปีครึ่งนี้จะมีโอกาสเรื่องของการขยับขยายนะครับมีโอกาสต่อยอดนะครับในเรื่องธุรกิจการงานนะครับใครที่ยังไม่รวยจะรวยภายใน2ปีครึ่งนี้นะครับสำหรับใครที่รวยอยู่แล้วก็จะรวยมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองสำหรับชาวราศีเมษนะครับก็ถือว่าดาวการงานมาทับเรือนโชคลาภนะครับเหมือนกับว่าเรือล่มในหนองทองจะไปไหนเสียนะครับอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเป็นลัคนาราศีที่การันตีได้เลยว่าจะร่ำรวยนะครับจะดวงดีดวงเฮงดวงปังนะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับที่จะพยากรณ์ให้กับชาวราศีเมษนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนภพสุภาแล้วเขายังเป็นเจ้าเรือนภพวินาศนะครับด้วยความที่เป็นวินาศเนี่ยมาทับตัวหลายคนก็อาจจะรู้สึกตกใจนะครับว่าเอ้ยมันจะดีหรือเปล่าอาจารย์นะครับจริงๆในเรื่องของวินาศเนี่ยมันก็มีเรื่องราวดีๆอยู่นะครับชาวราศีเมษใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยงานเฉพาะทางนะครับเกี่ยวกับงานต่างประเทศก็ตามนะครับมีโอกาสจะมีผู้ใหญ่จากแดนไกลนะครับมาคอยช่วยสนับสนุนคุณในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่ามีโอกาสดีในเรื่องของการทำวิจัยหรือว่าการศึกษาการเรียนต่อนะครับอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของสายงานอาชีพการงานของท่านนะครับและชาวราศีเมษช่วงนี้หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่านะครับด้วยความที่ดาววินาศมาทับตัวอยากจะเก็บตัวเงียบไม่อยากจะวุ่นวายกับใครนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งไปเหนื่อยอย่าเพิ่งไปท้อนะครับอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเพราะว่าจากนี้ไปนะครับชาวราศีเมษตลอดปีนี้เป็นปีทองที่คุณจะกอบโกยผลประโยชน์ด้านการเงินความสำเร็จความร่ำรวยเข้ามาหาตัวของคุณนั่นเองนะครับอันนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีเมษถึงเกณฑ์ดีๆเกี่ยวกับดาวพฤหัสย้ายนะครับทีนี้ผมจะมาพูดถึงรายละเอียดการโคจรของดวงดาวนะครับโดยเฉพาะดาวพฤหัสเนี่ยนะครับว่ามีช่วงไหนดาวเสริฐดาวมนดาวพักองศาบ้างนะครับดาวเสริฐเนี่ยหมายถึงดาวเดินเร็วนะครับเหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วกระทันหันนะครับส่วนดาวมนหมายถึงดาวหยุดนิ่งนะครับเหตุการณ์ต่างๆก็อาจจะมีการหยุดนิ่งนะครับเหมือนกับดวงดาวเลยส่วนดาวพักดาวถอยหลังเนี่ยก็จะมีโอกาสได้กลับมาทบทวนทำอะไรเก่าๆนะครับในสิ่งเดิมๆนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ในช่วงของวันที่14 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับไปจนถึง 18 มิถุนายน 2566 เป็นเวลาทั้งหมด124 วันนะครับดาวพฤหัสจะมีการเสิร์ชองศาเดินเร็วนะครับชาวราศีเมษหลายคนก็จะมีการต้องคิดเร็วทำเร็วนะครับโดยเฉพาะเรื่องของงานเงินมีการตัดสินใจอะไรต่างๆค่อนข้างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษต้องระมัดระวังเกี่ยวกับความขี้หลงขี้ลืมนะครับการตัดสินใจอะไรออกไปต้องคิดให้ถี่ถ้วนให้รอบคอบด้วยแต่ยังไงนะครับ19 เมษายนดาวพฤหัสได้ราชาโชคย่อมส่งผลดีมากกว่าเสียหายแต่ต้องระวังเรื่องของการขี้หลงขี้ลืมนะครับและในช่วงของวันที่13 สิงหาคมนะครับ2566 ไปจนถึง 28 สิงหาคม 2566 เป็นเวลาทั้งหมด 15 วันด้วยกันช่วงนี้ดาวพฤหัสนะครับจะมีการมนองศาคือการหยุดนิ่งชาวราศีเมษนะครับต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการขี้หลงขี้ลืมเหมือนเดิมแหละนะครับแต่เพิ่มเติมเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของโรคปวดหัวการเป็นไมเกรนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ให้คุณชาวราศีเมษแบบเต็มร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นดาวหยุดนิ่งอะเนาะก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวาหรือว่าคืบหน้ามากนักนะครับก็ไม่ได้ส่งผลอะไรที่มันเสียหายนะครับเนื่องจากดาวเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่นั่นเองนะครับและมาในช่วงของวันที่ 29 สิงหาคมนะครับ2566 ไปจนถึง 8 มกราคม 2567 ดาวพฤหัสจะมีการพักองศาเดินโคจรถอยหลังนะครับช่วงนี้ชาวราศีเมษก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาทบทวนนะครับเรื่องราวอะไรเก่าๆนะครับเป็นการทบทวนตนเองนะครับและมีโอกาสจะได้กลับมาทำอะไรเก่าๆโดยเฉพาะเรื่องงานการปัดฝุ่นนะครับการศึกษาเรียนต่อใครที่ยังเรียนไม่จบก็มีโอกาสจะกลับมาเรียนให้มันจบนะครับอะไรเก่าๆที่มันค้างคาอยู่มีโอกาสจะกลับมาปัดฝุ่นทำสิ่งเหล่านั้นให้มันสำเร็จได้นะครับถือว่าก็เป็นช่วงดีที่ชาวราศีเมษนั้นจะกลับมาทบทวนตนเองนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรแบบเร่งด่วนนะครับเนื่องจากดาวมันถอยหลังการตัดสินใจของท่านอาจจะมีโอกาสผิดพลาดได้ง่ายเช่นเดียวกันเนาะอันนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีเมษในช่วงจังหวะที่อาจจะต้องระวังกันนิดนึงที่ดาวนั้นเดินโคจรวิปริตนั่นเองนะครับ และในช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรโยกย้ายซึ่งได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยควรหาหินมงคลนะครับหรือว่าของมงคลที่มีลักษณะออกเป็นสีทองที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะแก้วไหมทองนะครับหลายคนอาจจะคุ้นชื่อในเรื่องของแก้วโป่งขามนะครับซึ่งเป็นหินธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองนะครับโดยข้างในเนี่ยจะมีเส้นไหมทองนะครับก็คือคล้ายๆเป็นทองคำอยู่ข้างในนะครับซึ่งคนโบราณเนี่ยเชื่อว่าใครที่มีแก้วไหมทองพกติดตัวเนี่ยจะช่วยเกี่ยวกับความร่ำรวยนะครับจะทำให้มีทรัพย์สมบัติเงินทองเป็นการเรียกทรัพย์นะครับมักมีโชคลาภเกิดขึ้นแบบฟุกๆอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับและด้วยลักษณะที่เขาเนี่ยนะครับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นแหล่งพลังงานที่มาจากธรรมชาติโดยตรงเนี่ยนะครับจะช่วยปรับสมดุลภายในร่างกายโดยเฉพาะนะครับจะช่วยบำบัดพลังงานลบภายในร่างกายใครที่มีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินนะครับเจอแรงกดดันต่างๆเนี่ยนะครับแก้วโป่งขามหรือว่าแก้วไหมทองเนี่ยคนโบราณเขาเชื่อว่าจะปรับธาตุปรับสมดุลภายในร่างกายกำจัดพลังงานในด้านลบอีกด้วยนะครับและก็ใครที่จิตใจหวั่นไหวไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวกระวนกระวายง่ายนะครับมีความเครียดง่ายเนี่ยนะครับแก้วโป่งขามหรือว่าแก้วไหมทองด้วยพลังงานแห่งธรรมชาติจะช่วยบำบัดจิตใจให้คุณนั้นสงบนะครับหรือว่ามีจิตใจที่เยือกเย็นได้ง่ายนั่นเองเนาะนะครับ ด้วยลักษณะที่เป็นไหมทองอย่างที่บอกเลยนะครับช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยนะครับควรหาเป็นหินมงคลของมงคลที่มีลักษณะเป็นสีทองติดตัวไว้บ้างก็ถือว่าจะเป็นการหนุนดวงเสริมดวงเรียกทรัพย์เรียกความสำเร็จให้แก่ตนเองนั่นเองนะครับส่วนใครสนใจนะครับเป็นงานจิวเวลรี่นะครับแก้วไหมทองของช่องหัวใจนาคาของเรานะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแอดมินเราเข้ามาได้นะครับอันนี้เป็นงานสั่งทำพิเศษต่อชิ้นเลยนะครับผมและด้วยจำนวนที่มีจำกัดนะครับใครสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่องหัวใจนาคาของเราได้ดีเสมอมานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ